ที่อยู่ๆมีนายทุนมาถมที่แล้วก็กลายเป็นว่าดินเป็นภูเขาสูงกว่าหลังคาบ้านชั้นสองไปอีกนะคะจนมีคำสั่งให้ระงับการถมดินแล้วล่าสุดเนี่ยทางเจ้าของที่ดินส่งตัวแทนมาชี้แจงขอโทษชาวบ้านพร้อมยอมรับผิดนะคะนายกฤตินมีลาภปลัดเทศบาลเมืองมะขามคู่ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมะขามคู่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวหลังชาวบ้านตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองร้องเรียนนายทุนถมดินสูงกว่าบ้านสองชั้นเดือดร้อนทั้งฝุ่นทั้งโคลนไหลเข้าบ้านหลังฝนตกโดยนายกฤตินบอกว่าเทศบาลได้ดำเนินคดีกับเจ้าของที่ดินติดป้ายให้หยุดการขุดและถมดินหลังไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็สั่งให้ยื่นแบบภายในเจ็ดวันไปแล้วรวมถึงรับปากจะเยียวยาช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่นะคะทีนี้ล่าสุดตัวแทนเจ้าของที่ดินบอกว่าได้รับมอบหมายจากนายอนบซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินให้มาชี้แจงโดยยอมรับผิดและขอโทษประชาชนพร้อมทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ไปถมดินจนเกิดผลกระทบจากการดำเนินการที่ผิดพลาดพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขทุกเรื่องให้เร็วที่สุดนะคะส่วนเรื่องคดีก็พร้อมรับผิดเยียวยาชาวบ้านอย่างเต็มที่และยืนยันนะที่ดินนี้เป็นของคนไทยไม่ใช่นอมินีของกลุ่มทุนจีนนะคะส่วนที่ถมดินเพื่อทำอะไรจะสร้างโรงงานหรือไม่ตัวแทนเจ้าของที่ดินบอกไม่สามารถตอบได้เพราะได้รับมอบหมายให้มาชี้แจงแค่นี้ค่ะ
ครับ
ขอโทษทางหมู่บ้านหรือสถานที่เกี่ยวข้องที่ใกล้เคียงทุกท่านนะครับทางเราก็อาจจะมีการวางแผนที่ผิดพลาดและมีการคาดการณ์ที่ ไม่สมเหตุสมผลเท่าที่ควรนะครับจึงทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นซึ่งทาง ทีมของเรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็จะทำการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พร้อมจะรับผิดชอบทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นทางโตของทางกฎหมายนะครับเขามาดูพื้นดินผืนนี้รู้สึกว่าที่เขาทราบมาคือมันมันเป็นเนินเป็นโค้งแล้วมันไม่เท่ากันแล้วก็เลยมีการจะปรับให้เป็นแนวราบแล้วจากนั้นขึ้นมาสู่วิธีว่าจะเป็นลักษณะไหนที่ผมทราบมาเป็นที่นี้นะครับ
อืมอ้าวแจ้งมาแค่นี้แต่ว่ามีกระแสข่าวนะก่อนหน้านี้ว่าที่ดินตรงนี้เตรียมจะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่ป้อนรถไฟฟ้าจีนอ่ะแต่นี้เดี๋ยวรอการตรวจสอบก่อนทีนี้ล่าสุดชาวบ้านเขาไม่รอแล้วเขาไม่ไหวคุณผู้ชมบ้านที่เราบอกน่าสงสารที่สุดคือหลังที่อยู่ด้านหน้าแล้วเขาไม่มีกำแพงอะไรกั้นในกรอบสีแดงอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่เพจซูมระยองเขาบอกว่าเจ้าของบ้านอะประกาศขายบ้านหลังนี้แล้วแล้วเขาบอกที่ดินเป็นอย่างนี้นะคะด้านหลังบ้านมีทางน้ำไหลค่ะด้านหน้าบ้านติดถนนก็มีน้ำตกไหลผ่าน
อืม อืม ครับ
ไหลแรงมากแรงน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณฝนและที่สำคัญด้านข้างติดภูเขาสูงสิบเมตรก็คือดินที่ถมเนี่ยชาวบ้านเขาประชดแต่เนี้ยเขาบอกว่าเขาประกาศขายจริงๆนะ
โอ้โฮ เออ ครับ
ทีเนี้ยคงไม่มีใครซื้อหรอกถ้าเรียนตามตรงคงไม่ง่ายถูกไหมแล้วก็มีคนพูดถึงขนาดว่าคุณทำชาวบ้านเดือดร้อนจนเขาประกาศขายบ้านเนี่ยหรือเจ้าของที่ดินที่คุณถมดินเนี่ยคุณจะรับซื้อไหมคะอ่าเสียง
ใช่ ครับ อืม เออ